สวัสดีวัยรุ่นคนนี้ทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
หรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ID เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม
โดนโกงทุกที แอดมินต้น TP7
RoV ที่ดีที่สุด มี ID ให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
50 บาทเป็นต้นไป
ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์ 80,000 ขึ้นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
ยอดไลค์ 80,000 ขึ้น
สวัสดีวัยรุ่นคนเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะเราก็มาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Murad กันอีกแล้วนะฮะ เรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็มาเหมือนจะมาเก็บแต้มตามเคยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะใครที่ดูอยู่ได้ก็ไปกดไลค์กด subscribe นะครับ ผมพูดว่าอะไรเมื่อกี้ <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับวิธีการฟาร์ม Murad ตีครบ4 stack แล้วค่อยใช้ Q 1 2 ทีย้ำๆนะฮะแล้วก็ตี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  punish punish ปุ๊บแล้วมันจะมีขีดสีแดงและ skill ขอบให้โดนแล้วก็ skill 1ให้โดนนะฮะ <laughs> เขาเรียกยังไง skill ขอบแล้วมันจะลดเกราะใช่ไหมแล้วก็ skill 1 skill 1ย้ำๆตอนที่มันมี stack สีแดงที่ว่ามันเพิ่มความแรงเวลาตีครบ4ทีละเราจะเพิ่มความแรงนะนี่จึ๊บจึ๊บนะ มันจะทำให้ skill 1แรงขึ้นแล้วก็จะฟาร์มเร็วเห็นไหมผมฟาร์มเสร็จ1นาทีเหมือนป่าตัวอื่นเป๊ะๆเลยปกติ Murad ฟาร์มช้า นะฮะผมเสร็จ1นาทีบางทีเสร็จ59วิด้วยนะครับบางทีนะฮะถ้าติดคีแค่ดอกเดียวหรือ2ดอกเนี่ย ฟาร์มเสร็จ59วินะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดคีก็ฟาร์ม1นาทีถ้าฟาร์มแบบเป๊ะๆนะแบบไม่มีใครมาช่วยนะเอ้ยอันนี้ไม่โดนขอบ ถ้าไม่โดนขอบเนี่ย skill 1อ่ะ ตอนต้นเกมอ่ะมันจะเข้าแค่400เวลาเราตีครบ4 stack นะมันจะเข้าแค่400แต่ถ้าไม่ตีครบ4 stack มันจะเข้าแค่300กว่าๆแต่ถ้าลดเกราะด้วยครบ4 stack ด้วย มันจะเข้า400อีก470กว่า เดี๋ยวอัปเดตตายไป <laughs> ประมาณนั้นนะฮะสำหรับการคำนวณได้มาแล้ว1 kill แบบ easy นั่นเองนะครับผม มาตีเร็วมา โซลิเวอร์มาเฮ้ยคลิปล่างว่ะน่าได้น่าโดน โอ้เต็มเลย เต็มเลย ฮึบพนิด กูไม่ให้สักอย่างไม่ให้สักอย่าง <laughs> ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไอ้อะไรมันเดินตามจัง กลับไปฟาร์มเดิมครับ timing ปกติ ฟาร์มตึ๊บตึ๊บเห็นไหม skill 1จะเข้าบะอ๋อมันเวล4เนาะ ไม่ใช่ท่านผู้ชมลองดูก็ได้นะฮะถ้าแบบกด skill ไปเลยแบบว่าไม่ได้ทำให้มันแบบตีแรงที่สุดอะ มัน skill 1จะเบานะถ้าไม่ตีครบ4ที skill 1จะเบานะ สำหรับฟาร์ม creep นะแต่ถ้าใส่คนคือไม่ต้องไปเก็บสีแต่แล้วค่อยใช้ skill 1หรอกคือ แต่ถ้าทำได้มันก็แรงไง skill 1เราก็จะแรงมากไง ถ้าเล่นกับคนตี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 แล้วก็ใช้ skill 1 <laughs> ตีเขา4ทีแล้วใช้ skill 1เงี้ยเหรอโอ้สุดเกินอันนั้นอ่ะ นะครับก็จะทำให้แบบถ้าเราตีครบ4 stack แล้วเราใช้ skill 2โดนด้วยมันก็อาจจะแรงด้วยเพราะมันเพิ่ม damage แล้วมันก็จะลดเกราะด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บหลบปาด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 แทงแทงแทงเฮ้ยจึ๊บชึบ ชึบเรียบร้อย เลือกครึ่งหลอด3ตัวป่าวิ่งขึ้นบน กูผิดผมผิดเองแหละผมผิดเองแหละผมมาโซโล่ลิงอ่ะผมผิดเองแหละ ผมมาฆ่าลิงแล้วก็มาเอาเลสเขาผมผิดเอง ผมผิดเอง ก็นั่นแหละนะ <laughs> คือผมมาโซโล่ลิงอ่ะแล้วก็แบบ ไม่ต้องดูดเลือด แล้วก็มาฆ่าซีเนเทียอีกอ่ะผมผิดเองแหละผมผิดเอง เล่นป่ากากก็อย่างนี้แหละ นะครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ย โธ่เอ้ย สัตว์ไปทำบน คือเราก็ต้องไปกดลิงไงเราจะได้แบบฮึบ ปั๊บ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 โอ้โห ครึ่งหลอดไม่ใช่ครึ่งหลอดจะตายเอานะฮะเมื่อกี้ใครว่า Murad ไม่แรง Murad แรงนะฮะถ้าใส่ rune ดีๆมาแล้วก็เล่นเล่นเป็นๆหน่อย อะไรอะไรเฮ้ยจุ๊บจุ๊บอ่ะปั๊บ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  โอเค อ๋อมันไม่ตายเฮ้ยเลือดมันเหลือนิดเดียวอย่าให้มันดูดเลือดนะ ชึบชึบหลบโอ้ไม่ตาย ถ้า พอแล้วมั้งเพื่อน มันขี่ม้า ฮึดสองได้สองทีได้สองทีโอเคเอาติดเครื่องเอาเดทไปคือผมจะไม่รีบกด skill 2มุดดินนะผมจะตีไปก่อน ตีไปก่อนเพราะว่าถ้าเรากด skill 2เราจะไม่ได้ตีไงตีไปก่อนแล้วค่อยกด skill 2เหมือน ผมจะตีแล้วก็ เดี๋ยวนี่อ้าวเฮียสับไม่โดนไปแล้วไปแล้ว หลบหลบหลบไปแล้ว อย่ายิง ตาย โอ้จะหลบซะหน่อยกลับบ้านเลยแล้วกัน คือผมจะตีสัก2 stack ก่อนแล้วค่อยใช้ skill หมอบลงนั่นเองนะฮะ เพราะว่าถ้าเราใช้ skill หมอบแบบเร็วเกินอะไรอย่างเงี้ยแบบเราตีปุ๊บหมอบ skill ตีปุ๊บหมอบเลยอะไรเงี้ยเราจะไม่ได้ตีแบบต่อเนื่องบางทีเขาใช้ skill หนีได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ตีไปก่อนเพราะเขาเหมือนเขาจะแบบทำท่าจะหนีหรืออะไร เราจะลดเกราะเราจะอะไรเราก็ค่อยกด skill 2หรือว่าหลบ damage หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วก็แบบตีต่อให้มันครบ4 stack ฮะ เฮ้ยเพื่อนก็จะบวกกันอย่างเดียวเลย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> คือถ้าเพื่อนไม่เล่นเมื่อกี้ได้นะ timing เรากลับมาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย โอเค ปับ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  ก็เดี๋ยว patch หน้า Murad ปรับมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรจะเอาอีกวะล่ะจะเอาอีกหรือเปล่าจะเอาอีกหรือเปล่า ก็ดู ใจเย็นๆ ตีครบสีจะแตกลิงมันตีไม่ตาย ต้องอย่างนั้นด่าผมอีกไหมด่าผมอีกเร็ว <laughs> ชอบมีกำลังใจครับอุ๊ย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 เวลามีคนด่าแล้วมีกำลังใจ1 2 3 4ชึบ ชึบ ไม่ได้วะ ไม่ได้ก็ไม่เอาฮะไม่ได้ก็ไม่เอา โอเคดูตั้งไว้อย่างเยอะ ตั้งไว้อย่างเยอะ ปั๊บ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 อุ้ยเอาว่าสวยทอนได้มา สวย จาวเดส ปั๊บปั๊บ ทำท่าแอบปั๊บปั๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บมันไปไหนวะ <laughs> นึกว่ามันจะอยู่โอ้ไม่งั้นได้สับฟรีได้สับฟรี อุ้ยเสียก่อนเพื่อนไม่ทรงไม่โซเลยเนาะจะให้ผมทำอย่างเดียวเลยเนาะ โซหน่อยก็ได้1 2 3 4ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  โอเค เวลาเรียก Murad ต้องนับ1 2 3 4ในใจนะหรือว่าเราจะนับออกมาก็ได้ก็แล้วแต่นะ <laughs> เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบน เฮ้ยเฮ้ยอะไรละวะค่ะหลบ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  เผื่อมีคนถามนะว่าผมชอบวงอะไรมากที่สุดเอาเพลงมาจากไหน อะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าใครอยากรู้ว่าผมเอาเพลงเดี๋ยว จังหวะนี้ต้องอ้อมครับอ้อมโลกอ้อมโลก อ้อมโลกอ้อมโลก เผื่อโอ้โหเดี๋ยวมันได้อะไรขนาดนั้นมันอ่ะตายไปซะถ้าขนาดนั้นอ่ะ โธ่ เผื่อจะมีคนถามว่าแบบว่าผมใช้เพลงอะไรในการ ลงคลิปนะฮะในการแบบเอามาตัดต่อหรืออะไรมันมีหลายเพลงอ่ะจริงๆอ่ะมันเป็นเพลงของเกาหลีแหละถ้าใครอยากฟังอยากอะไรนะฮะก็สามารถ เข้ามาไอ คอมเมนต์ได้นะฮะว่าจะเอาเพลงไหนเพลงไหนนั่นเองนะครับผม ประมาณนั้น นั่นแหละก็ คอมเมนต์มาได้นะฮะว่าจะเอาเพลงไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับผม <sighs> โอเค มาชึบมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่หรือเปล่าโหเจ็บเจ็บโอ้โห โคตรแรง โคตรแรงหรือมันบางผมว่ามันน่าจะบางแล้วจังหวะนี้มันจะมีโนเนียจังหวะนี้ยังไงยังไง ยังไงซิเนเทรียอย่างนั้นเหรอ07000เอ้700 700เพื่อไม่ได้คงไม่ได้คิวนะผมได้อยู่คนเดียวนะฮะตีไปตีไป ตีไปตีไป โอเคโอเคตีไปตีไป โอเค เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรล่ะโอ้โหโอ้โหแรงแรงแรงนะอุ้ย มันตีเป็นหมูนะ Murad เมื่อกี้แรงมากเลยเมื่อกี้อุ้ยลิงลิงลิงไม่ได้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  อะไรครับเนี่ย ปับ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  โอเค ผมจะยังไม่ใช้ ulti นะผมจะแบบค่อยๆตีก่อนเผื่อลิงให้ลิงโผล่ก่อนถ้าผมสามตีให้ลิงมาทุบนี่ผมแห้ง ตีก่อนตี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  ตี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 โอ้นี่ไงลิงโผล่แล้วโอเคสบายใจ คือลิงโผล่แล้วเราก็สบายใจนะฮะ นี่ Murad ผมตีแรงนะใครบอกว่า Murad ตีไม่แรง Murad ผมตีแรง <laughs> แต่ว่าต้องแบบหาจังหวะฟาร์มหาจังหวะเอ้ยหนึ่งสองสามเดี๋ยวค่อยใช้จังหวะหลบแบบนี้ แบบนี้แหละ คือเราไม่ต้องคือถ้าเป็นคนปกติอ่ะไม่ใช่คนปกติคนที่เล่น Murad ปกตินะเขาจะเล่นแบบที่ผมเห็นนะเข้า skill หนึ่งปุ๊บไปตีแล้วก็ skill สองเลยแล้วก็ตีแล้วก็ skill หนึ่งอีกทีแล้วก็ตีแล้วก็ตีแล้วก็ค่อย ulti ใช่ไหมแต่ผมจะไม่ใช่อย่างนั้นไง ผมจะเป็นแบบเข้า skill หนึ่งไปตีตีตีแล้วเหมือนจะหลบได้ก็ค่อยใช้ skill สองหลบแล้วก็ตีแล้วก็ค่อย ulti อะไรแบบเนี้ยนะผมจะเล่นแบบนี้นะ ผมจะตีตีไปก่อนเธอตีได้ตีไปก่อนถ้าเขา flick ก็ปล่อยเขา flick ไปนะฮะถึงเราใช้ skill สองหลบถึงเราไปเข้าไปตี skill หนึ่งปุ๊บแล้วเราใช้ skill สองเพื่อ slow เขาก็จริงถ้าเขามี skill หนีเขาก็หนีเราได้อยู่ดีนั่นเองนะครับผม ประมาณนั้นเนาะ เราก็ตีตีเช็คไปก่อนเราจะได้ไม่เสีย skill เวลาเรากลับเงาเผื่อมีคนมาดักอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มี skill สองหลบด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เป็น trick ของ Murad นะฮะ ใครมาดูคลิปนี้บอกเลยว่าได้ trick ของ Murad ไปนั่นเองนะครับสำหรับ trick นี้นะฮะว่ามันใช้ยังไงอะไรอย่างนี้นะ ใครที่รู้ก็ สามารถกดไลค์ ให้กันด้วยเฮ้ย ตาย สามารถกดไลค์ให้กันด้วยนั่นเองนะครับผมไปลุย ลุยหนึ่งสอง สองละสามสี่ปั๊บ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  โอเคอุ้ยฆ่ามัน โอ้โหดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดอะไรล่ะ อะไรแล้ว นี่เราพยายามแยกดันพยายามทำสุดๆแล้วนะ ดูสิว่าจะเป็นยังไงเกมนี้ บูมาบูมา บูมา ไปชุบ ไม่ได้ฮะ เฮ้ยเปิด vision อะไรล่ะเปิด vision โอ้โหไม่โดนผมว่ะ ตัวละครตัวใหม่มันชื่ออะไรนะอิจิตันตัน <laughs> ชื่ออะไรชื่อเหมือนวงเคป๊อปได้ไหมอิจีไม่ใช่มันชื่ออิจี้นะอิจี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห ตกใจเลยกำลังอิจี้อิจีเลย โอ้โหตกกระจงตกกระจายหมดมายังไงครับเนี่ยกลับบ้านเลยแล้วกันเอ้ยตายไหมน่ะอีกทีเดียวฮึบ อีกทีเดียวโอ้โหไม่ตายว่ะท่านผู้ชม โอ้โหไม่ตาย ไม่นะ <laughs> carry ตาย8ตัวเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย carry เขาพิมพ์แล้วเขาตายเยอะเขาโดนไดว่ะเขาพิมพ์แล้วว่ะ ตามสูตรครับผมเขาพิมพ์แล้ว แอบครับแอบผมมีคนว่าเอ้ยโอ้โห เอ้ย นึกว่ามันจะเข้าเห็นลิงแล้วแบบโอ้ มันจะโป๊กอะไรขนาดนี้ โอ้เกิน เฮ้ยโอ้เอ้ยได้อยู่โอเคมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้แบบกำลังมองแมปหรืออะไรสักอย่างเลยเมื่อกี้ <laughs> เห็นอีกทีตายแล้วนะฮะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
다들 blah blah 참 말 많아 난 괜찮아.
เฮ้ยอย่ามาห้าว 11-3 แล้วนั่นเองนะครับแต่ทำไมผมรู้สึกว่าเกมตามเนี่ย อ่ะชิดชิดชิดเอ้ยอ้าวไม่มีหนี
이 선 넘으면 침범이야.
ไม่มีหนีเหรอไม่มีหนีเหรอ ไม่มีหนีไม่มีตีสามทีตายเหรอ แรงไหมแรงไหมท่านผู้ชม มีดาบดงดาบแดงนี่แรงมากนะเมื่อกี้ฟิกก็ไม่รอดนะครับผม <laughs> ฟิกก็ไม่รอด โอ้โห เหมือนเมื่อกี้ซินเทียเขาจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบโดนขอบเราแล้วก็ตายนะ <laughs> จริงๆเขาจะไม่ตายแล้วแต่ว่าโดนขอบเราไปวิ่งตำขอบตายฮะ ซินเทียซ้าย ซ้ายเอ้ยถ้าผมตายนี่แพ้เลยเนี่ยเฮ้ย ผมตายนี่แพ้เลยปะเนี่ยไม่มีใครพึ่งได้เลยเนี่ยจะพึ่งทอนก็แบบ โดนล้วงนะฝั่งเขามีล้วงเยอะ โดนล้วงตายอีกอยู่ดีนะ โอเค เราต้องดันเวสสูงๆไว้ เพื่อนส่งไว้เร็วเดี๋ยวเราจะดันเวสสูงๆไว้ให้เราต้องทำเวสสูงๆไว้เราจะได้แบบสู้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องสั่งเพื่อนถอยอะถ้าเพื่อนบวกนี่แห้งนะ แต่ว่า 4-4 อ่ะไหวหรือเปล่าเพื่อนไหวหรือเปล่า โอเคเคียว แนะนำเคียวไว้โอ้โหนั่นไงตายแล้ว ไม่นะตายแล้ว1 2 3 4ไปชึบชึบโอ้ตายปับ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  นั่นแหละมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น มาดิ double kill นะเมื่อกี้โจมตีเอาลิง มาดิโอ้โหหลบได้พอดีจังหวะแบบ exclusive มากๆเย็ดเคโอ้โหฝรั่งสุดเฟี้ยวได้ไงหลบหลีก หลบหลีก ยกลอยตีตี ดูดเลือดอะไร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 แล้วเหลือตัวเดียวยังไงช็อตนี้ยังไง ไม่ได้วะ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้เมื่อกี้ได้โชว์เมื่อกี้ได้โชว์โชว์ช่ำ โชว์ช่ำจัดๆหลบ หลบดวงขอบ แล้วแต่ไม่ใช่สแลนหลบอีกทีอ้าวเฮียมีคนตาย อะไรครับเนี่ย เอื้อ ครับ สวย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 พอแล้วมั้งเพื่อน เมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลก โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันโยนตีมาเหรอโอ้โหเสียเลยเสียไข่เลย อะไรวะเนี่ยเกิน เสียไข่เฉยเสียไข่แบบง่ายดายอาชิบหายแล้วเฮ้ยมันก็ไล่เกิน มันอันติมันรวยมา เราต้องไปเนี่ยเราต้องถอยเนี่ย เราต้องถอยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดินหนีธรรมดานี่แหละ ดีนะโทนช่วยตันให้ โอเคโอ้โหเสียไข่ฟรีอีสบลอด เธอไม่นะ 14-15โอ้โหทำไมเกมมันยากๆ 1 2โอเค1 2โอเคได้อยู่ เหมือนเขาจะพิมพ์กันรัวๆว่ะไม่เป็นไรนะฮะเราปล่อยไปนะฮะเราไม่ต้องไปสนใจเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อน มาเร็วไปชึบโอ้โหไม่ตายเฮ้ยมันไม่ตาย โอ้โถแล้วจังหวะนี้ นี่ไง อิจี้ตายกลับไม่ได้มีคนดักอ่ะชิบหายแล้วยังไงเนี่ยแล้วยังไงได้เคียวแล้วโอ้โหชิบโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยยังไงไฟชนะหรือเปล่าเรามาดูกันชิบหายแล้ว carry ตายแล้ว carry ของเราตายเหลือแต่ sup กับ mage ถอยเร็วถอยเร็ว ถอยเร็ว ว่าตายหมดแพ้แน่เลย อย่าตายหมดนะ อย่าตายหมดนะโอ้30 วิกันได้ไหมเนี่ย แล้วฝั่งเขาตายแค่ อิสจีไม่ใช่อิสจีตัวเดียวเอง อะไรครับเนี่ย ไม่รู้จะออกอะไรแล้วครับผมไม่รู้จะออกอะไร <laughs> ไม่รู้จะออกอะไรครับชิบหายแล้วเขาดันมาถึงนี่แล้วโอ้โห จริงๆเขาน่าจะเลือกกันป้อมใดป้อมหนึ่งนะเลือกกันป้อมใดป้อมหนึ่งนะ แบบกันยอมทิ้งป้อมหนึ่งแล้วก็กันอีกป้อมหนึ่งให้ได้อะเฮ้ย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 โอ้เรียบร้อย อ้าวได้ดาวคืนก็ผม ไม่ <laughs> เป็นไรนะเราเล่นขนาดนี้เราก็ต้องได้ดาวคืนนะครับนั่นนอนโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย15ตัวก็แพ้ไปนะคิวไม่สำคัญนะผมบอกเลยเห็นไหมขนาดคิวเยอะยังแพ้